วิชานี้คือกลุ่มกาแฟโบราณควนโดนเลยเนาะ คือกลุ่มคนเราว่ามันเป็นเขาเรียกว่าภูมิปัญญามาตามอายุคนแล้วเนาะ มีตั้งแต่คุณย่าแล้วก็คุณแม่แล้วก็มาก้า เราก็เลยว่าตอนนี้บ้านเราว่ามันมีตามโอกาแฟแอมหมาสมัยก่อนเนาะ เราก็เลยว่ามีแนวคิดมาที่เมื่อก่อนนี่หมาทำแต่ว่าหมาทำมันคือหมาไม่ได้ตั้งตุ้ม มาทำต้นตัวเองนั่นก็มีมาแนวคิดว่าเราเอาตั้งตุ้มกาแฟขึ้นมา และอารมณ์รวมคุณเนี่ยว่ามีต้นกาแฟและก็มาให้อัพลงเนาะ ก็เหมือนเป็นมาประมาณโอโต้50เนี่ยมาที่มาอี เราก็เลยได้ผ่านอะไรมามากมายและมีหน่วยงานมาช่วยเหลือและให้คำแนะนำเนาะนู่นนี่นั่น และพัฒนามาจริงๆมาได้ ไอ้ ยาหน้าเป็นลาวและได้ฮาลาลและได้อันนี้ก็คือหมูและได้รางวัลนี่มา มันทำให้มีกำลังใจเนาะ วันนี้ว่ามีหน่วยงานเอามาช่วยส่งเสริมอะไรด้วยแหละได้ อะไรหลายๆอย่างและอะไรพัฒนาธุรกิจมา ได้รูปแบบทันสมัยแต่ว่าถ้าเรามีเครื่องบดในมาตรฐานเราสามารถเทในตลาดนั้นได้เลย พอเราออกปุ๊บเราออกตั้งมันโตออกตั้งมันโตเนี่ยเราก็ไม่บอกเราทำเจ้าคนตักจะมาติดแต่ว่าจะมาติดพอเราเปิดเรือนเนี่ยเจเจถ้ามันเรือนได้เลยเลยแต่ว่านึ่งเราจะไม่ต้องเสียเวลาเพิ่ม ไม่ว่าลูกค้าว่าฉันจะเอานะ50 โลได้ไหม เราก็ว่าปึ๊บแต่เราก็ได้ไม่ได้เตือนอะไรอ่ะเราไม่ได้เตือนเราก็มีต้องตั้งลงนั่นเอง เราก็ได้จากเวรด้วยระยะเวลาแล้วก็ มีคุณภาพ
เครื่องบดกาแฟโกปี ส่วนประกอบหลักก็จะมีชุดมอเตอร์ ชุดควบคุม มอเตอร์ แล้วก็ชุดหัวบด ใบบด เมื่อใส่โกปีลงไปในถาดก็จะเข้าสู่ห้องบด และก็ออกมาทางออกด้านข้าง เครื่องบดกาแฟโกปี การใช้งาน ก็ไปที่ตู้ ควบคุม เปิด สวิตช์ของเบรกเกอร์ on จากนั้น กดปุ่มสีเขียว on ปุ่มสีแดงสำหรับ off เมื่อหยุดการทำงาน สวิตช์ควบคุมการทำงานของมอเตอร์และหัวบดภายในเครื่องการใช้งานใส่ วัตถุดิบ ตัวก้อนโกปีลงในถาด เปิดลิ้น เพื่อให้ กาแฟโกปีเข้าไปในถาด เมื่อใส่โกปีลงไปในถาดก็จะเข้าสู่ห้องบดและก็ออกมาทางออกด้านข้าง
วิสาหกิจชุมชนกลุ่มกาแฟโบราณควนโดนใน มีผลิตภัณฑ์หนึ่งผลิตภัณฑ์คือโกปี๊กาแฟโบราณ วิเคราะห์ข้อมูลของรายได้สุทธิต่อเดือนของโกปี๊กาแฟโบราณ พบว่าก่อนการพัฒนามีรายได้สุทธิต่อเดือน 3,423.18 บาท ในขณะที่หลังการพัฒนามีรายได้สุทธิต่อเดือนเพิ่มขึ้นเป็น 8,043.46 บาท วิเคราะห์ข้อมูลดังกล่าวข้างต้นสามารถสรุปผลได้ว่า หลังการดำเนินโครงการการผลิตโกปี๊กาแฟโบราณ อัตราผลตอบแทนจากการลงทุนหรือ ROI หลังการพัฒนาลดลง เนื่องจากต้นทุนการผลิตมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มสูงขึ้น มากกว่าอัตรารายได้ที่เพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตาม การใช้เครื่องบดเมล็ดกาแฟเดิมถึง 2 เท่า ส่งผลให้รายได้สุทธิของวิสาหกิจเพิ่มขึ้นร้อยละ 134.97